ThaiPBS ลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวบนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่และเขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ ก็พบว่าบ้านรวมทั้งสถานประกอบการกว่า80%ไม่มีระบบการบำบัดน้ำเสีย นอกจากนี้ยังพบว่าบางส่วนลักลอบการต่อท่อปล่อยน้ำเสียลงสู่ท่อระบายน้ำก่อนจะไหลลงสู่ลำคลองและปล่อยลงสู่ทะเลวันละกว่า 1,000 ลูกบาศก์เมตร ติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
น้ำเสียที่ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณชายหาดนางทองตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาถูกปล่อยลงสู่คูคลองก่อนจะไหลลงสู่ทะเลทำให้ผืนทรายที่เคยขาวสะอาดและเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำหรับผู้มาเยือนเขาหลักกลายเป็นสีดำและมีกลิ่นเหม็น น้ำเสียจากสถานประกอบการต่างๆที่เขาหลักในอำเภอตะกั่วป่านั้นถูกปล่อยทิ้งตามคูคลองต่างๆก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลโดยไร้การบำบัดนะคะทำให้หลายคนนั้นกังวลว่าจะกระทบต่อการท่องเที่ยวค่ะ น้ำเสียจำนวนมากถูกถ่ายเทมาจากสถานประกอบการต่างๆบริเวณเขาหลักซึ่งจากข้อมูลของทางเทศบาลตำบลคึกคักพบว่า80%ของสถานประกอบการไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียและบางส่วนได้ลักลอบต่อท่อน้ำจากสถานประกอบการเพื่อระบายลงในคูคลองระบายน้ำข้างทางจึงทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียไหลไปรวมกันในคลองสาธารณะและถูกปล่อยลงสู่ทะเล
พยายามอย่าให้น้ำปล่อยน้ำเสียลงทะเลให้มาก เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเราใช่ไหมของประเทศของเรา อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดให้เยอะๆนะจ๊ะ
ความเดือดร้อนจากการปล่อยน้ำเสียลงสู่ทะเลที่เขาหลักทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงสำรวจข้อเท็จจริงโดยพบว่าแม้การตรวจสอบคุณภาพน้ำในเบื้องต้นสิ่งมีชีวิตจะยังสามารถอาศัยอยู่ได้แต่ก็มีตะกอนอยู่ใต้ท้องน้ำและหากมีการระบายน้ำเสียอย่างต่อเนื่องก็อาจจะทำให้ค่าออกซิเจนลดลงจนกลายเป็นน้ำเน่าโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งซึ่งไม่มีน้ำจากภูเขามาเจือจางน้ำเสียทำให้เกิดน้ำขังจนเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็นขณะที่ทางเทศบาลตำบลคึกคักก็ยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสีย
ต้องมาบูรณาการร่วมกันระหว่างจังหวัดภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการน้ำเสียเบื้องต้นการส่งเสริมให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ การบังคับใช้กฎหมาย การจัดทำแผนในอนาคตในระยะยาวว่าเราจะจัดการปัญหาในอนาคตให้เกิดความยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ
ไม่แตกต่างไปจากคลิปภาพการปล่อยน้ำเสียจากชุมชนบ้านเรือนและสถานประกอบการบนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ลงสู่ทะเลหน้าหาดโลดาลัมไม่ผ่านการบำบัด โดยนายพันคำกิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางยอมรับว่าในแต่ละวันมีน้ำเสียมากถึง 1,800 ลูกบาศก์เมตรขณะที่เครื่องบำบัดน้ำเสียซึ่งได้รับบริจาคจากประเทศเดนมาร์กหลังเกิดสึนามิก็สามารถบำบัดได้เพียง300 ลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือประมาณ17%ทำให้น้ำเสียที่เหลือไหลลงสู่ทะเล จึงกระทบต่อแนวปะการังรอบเกาะ และแม้ว่าอบต.อ่าวนางจะเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุน ดิชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน